Hello everybody นะฮะหวัดดีฮะทุกท่าน เราเจอกันอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้เป็น VIVO Y35 นั่นเองนะฮะ เป็นหนึ่งในมือถือที่ทุกคนนั้นเฝ้ารอนะฮะ อยากดู review มากนะฮะ แล้วนดุก็ติดภารกิจไปเชียงใหม่นะฮะ ตอนไปเชียงใหม่นี้ก็เป็นจังหวัดที่น่ารักดีนะฮะ คนส่วนใหญ่ก็มีน้ำใจนะฮะ ปกตินะฮะ แต่ว่าหากคุณอยากจะไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย แล้วคุณไม่มีรถนะฮะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องจ่ายค่ารถมหาศาลมากนะฮะ เรียกว่าไม่มีรถเนี่ยลำบากนะฮะ เอาละฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่า VIVO Y35 นั้นมีอะไรพิเศษบ้างนะฮะแพแดน นะฮะ ตัวนี้เปิดราคามาค่อนข้างสูงนะฮะ วงเล็บมากนะฮะ แต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงมีราคาแพงได้ อะไรทำให้มันมีราคาสูงกว่านี้ เพราะว่า cost and worth are very different thing ฮะ หรือว่าคุณค่ากับราคามันคนละเรื่องกันนะฮะ ตัวนี้เป็น Qualcomm Snapdragon นะฮะ 410 นะฮะ เป็นแบบ 4 หัวนั่นเองนะจ๊ะ การ์ดจอเป็น Adreno 306 วิ่งด้วยความเร็ว 400 MHz นะฮะ หน้าจอตัวนี้นะฮะอยู่ที่ 5 นิ้วนะฮะ เป็นแบบ HD นะฮะ แรมอยู่ที่2 กิกนั่นเองทำให้เราสามารถเปิดสลับโปรแกรมไปมาได้นะฮะ โดยไม่ต้องโหลดใหม่บ่อยๆ นั่นเองนะจ๊ะ เรามาดูตัวนี้ก่อนพื้นๆมาแล้วนะฮะ เรื่องของการออกแบบก่อนนะฮะ เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะฮะ ดีไซน์ตัวนี้ถือออกมาเนี่ย อันนี้นดุบอกเลยว่าชอบมาก มันเป็นทรงที่จับแล้วรู้สึกกระชับมือมาก ถ้าเกิดว่าคุณเคยดู review StepGeek ก็จะมีตัว Sopo ZP 1000 ที่หน้าตามันแบบนี้เลย แล้วก็ vivo X3s หรือเปล่า ใช่ไหมรุ่นก่อนนะฮะ หน้าตาก็อย่างนี้เลยนะฮะ พอมาเป็นตัว Y35 ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ดีก่อนเลยคือหนึ่งเลยคือการจับเนี่ยมันถนัดมือมากนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากและน่าชื่นชมนะฮะ ออกแบบมาไม่ต้องบางมาก ไม่ต้องกว้างมากอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้กำลังดีเลย จริงๆแล้วมือถือ5นิ้วน่าจะเป็นมือถือที่กำลังดีที่สุดเลยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่อยากจะชื่นชมพอสัมผัสเนี่ยคือเรื่องของ touch screen เนี่ยดีมากนะฮะ ถ้าคุณได้จับของจริงคุณจะรู้ว่า touch มันดีมาก คือมันตอบสนองตอนนิ้วคุณเนี่ยเร็วมากนะฮะ เร็วมากดูดิ โอ้ touch ดีมากคือถ้าเทียบกับมือถือถูกๆเนี่ยคนละเรื่องนะฮะ อย่างที่บอกว่าเมื่อมันแพงเนี่ยมันจะต้องมีข้อเด่นนะฮะ ตัวนี้โอ้โหเร็วจริงนะฮะ ตัว touch screen ดีมากนะฮะ เรามาดูเรื่องของจอกันก่อนดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เรื่องของจอตัวนี้นะฮะเป็นแบบ HD 5 นิ้วนะฮะ เป็นจอแบบ LCD นะฮะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆละกัน คือสีมันจะหม่นๆนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงขนาดสว่างจัด แต่ก็ไม่ได้หม่นมาก ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูแบบ 720p หรือว่าแบบ HD ได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นไงฮะจอก็ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ แล้วก็มุมมองดีมากนะฮะ มุมมองดีเห็นไหมมุมมองดีมากเลยนะฮะ เนี่ยครับเป็นไงฮะ จอดีมากเลยนะฮะเนี่ยเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะฮะสำหรับจอของ vivo ตัวนี้นะฮะเอาล่ะตัวนี้มีความพิเศษอย่างอื่นอะไรบ้างนะเรื่องของการเล่นเว็บไซต์นะสำหรับ Snapdragon 410 เนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองเข้าเว็บไซต์ StepGeek ดูนะฮะคิดว่าโหลดได้ปกติมากคือนดุก็ลองใช้อยู่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วก็ถือว่าเฮ้ยดีนะ เนี่ยครับมันก็เร็วนะคือเรื่องของการเล่นเว็บไซต์อะไรเนี่ยมันเร็วอยู่เพราะ CPU เนี่ยถือว่าใช้ได้ในเรื่องของความเร็วนะฮะแต่ว่าเรื่องการ์ดจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่อง CPU ในการ render พวกเว็บพวกอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะทำได้ดีนะฮะดูดิเร็วไหม ตืดตืดเนี่ยมาแล้วคืออยากให้ไปลองจับดูคือ touch screen เขาดีมากๆจริงๆนะฮะ touch screen เขาแน่นอนมากดีมากๆนะฮะแล้วก็เร็วด้วยคือกดเนี่ยก็มาเลยนะฮะก็เป็นมือถือที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นสายบ้าเกมซึ่งนดุดก็คิดว่ามีมนุษย์ไม่บ้าเกมเนี่ยเยอะกว่าคนที่บ้าเกมนะฮะดังนั้นถ้าเราซื้อไปแล้วไม่ได้สนใจเรื่องเกมแบบเอาเป็นเอาตายเนี่ยดูมันก็น่าจะโอเคนะฮะมันออกแบบเหมือนมือถือที่ออกแบบมาให้พวกเชิงการทำธุรกิจตอบสนองเรื่องแชทเรื่องโซเชียลที่ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ touch screen ดีๆอ่ะประมาณนั้นนะพูดประมาณนี้ดีกว่านะฮะเรื่องของเสียงเพลงฮะนดุดจะลองฟังเพลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชิปเสียงนะฮะนี่ฮะจะใช้หูฟังตัวเดิมทุก week นะฮะแล้วก็ใช้เพลงที่ค่อนข้างจะออกไปทางเดิมเกือบทุกเพลงนะฮะ เราจะลองเปิดเพลงร้ายๆนะฮะแต่ว่าพวกคุณก็คงจะไม่ได้ยินนะฮะเดี๋ยวดูฟังให้แล้วกัน เนื้อเสียงมันเนี่ยค่อนข้างจะออกมาหนาหน่อยนะฮะเสียงจะนุ่มๆนวลๆหน่อยก็คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจก็กล้าพูดว่าเป็นหนึ่งในมือถือที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างดีมากคือเสียงมันกลมกล่อมมากเสียงมันจะนุ่มนวลมากอะเหมือนคุณกินกาแฟผสมลาเต้อะมันกำลังดีนุ่มๆอะไม่แหลมปิ้งขึ้นมาหรือจะมาเบสแบบหนาอะไรเงี้ยมันออกแฟลตๆบางๆเหมือนลาเต้เลยอะประมาณนี้นะฮะใครที่ชอบทานกาแฟคงพอจะเข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเรื่องของลำโพงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันว่าจะดังขนาดไหนนะฮะเราจะรีบเปิดนะฮะตรงนี้มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดังที่สุด1 2 3โอเคนะฮะตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์แบบว่า ไม่ดังมาก คือถ้าคุณเป็นคนชอบฟังเพลงจากลำโพงโทรศัพท์ดังๆเนี่ยนะดูว่าอาจจะ fail ได้ คือมันไม่ได้ดังขนาดนั้น เรามาดูเรื่องเกมกันบ้างดีกว่าฮะสำหรับเกมแรกนะฮะคือ Real Racing 3 นั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเหมือนจะต้องใช้กราฟิกเยอะ แต่จริงๆแล้วไม่เท่าไหร่ คือเครื่องส่วนใหญ่ก็เล่นได้นะฮะ มันดูดีมากเลยนะ จอมันสวยแบบนุ่มๆอ่ะ คือมันเป็นมือถือที่ทุกอย่างพูดว่ากลางๆหมด จอเนี่ยก็สีประมาณกลางๆ เสียงเพลงก็อยู่ในแบบเสียงโทนกลางๆอย่างเงี้ย นะ กล้องเนี่ยก็ดีกลางๆนะ เดี๋ยวเราดู review นะฮะ มันไปเรียกว่ามือถือกลางๆแล้วกันนะฮะ เนี่ยเซ็นเซอร์อะไรก็ใช้ได้ปกตินะจ๊ะ สำหรับเกมนี้เนี่ยสบายมากครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าณดุด Real Racing 3 นะฮะ ดูดิลื่นเลยเป็นไง เดี๋ยวดูฝีมือของณดุด Real Racing 3 ให้ดีนะฮะ นั่นคือฉายาที่สมัยก่อนคนเขาเรียกกัน แซงวงนอก แซงวงนอกฮะไม่มีมารยาทแซงขวาแซงขวาไม่มีมารยาทแซงขวาไม่มีมารยาทฮะ เขาวิ่งต่อแถวกันมาเราแซงขวาฮะเราไม่มีมารยาท เราวิ่งบนทรายเราแพ้เขาวิ่งกลับไปใหม่ เนี่ยฮะ ชนมาเลยฮะอย่าไปกลัวตัดหน้าด้วยฮะนี่ฮะมารยาทแย่มากๆนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ลื่นเลย ลื่นเลยเป็นไง Tap the icon top right to change camera จ้ะ จะไม่ change ในตอนนี้จ้ะ มาแล้ว นี่ฮะ แซงฮะเราไร้มารยาท ตอนนี้อยู่อันดับ4ฮะ ไอ้บ้าข้างหน้าชื่อ LOL ฮะ Laugh out loud นะฮะเขาว่าหัวเราะออกมาดังๆนะฮะ หรือมันชื่อโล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 กันแน่ โอ้ ตามไม่ทันเลยฮะ มีไนตรัสไหมเนี่ย แซงซ้ายฮะนิสัยไม่ดี แซงซ้ายฮะเรานิสัยไม่ดี อือหือ เนี่ยฮะ ก็โอกาสใจที่หนึ่งของเราก็หลุดไปนะฮะ รู้สึกว่าเราจะเล่นเกมกันเพลินไปนิดหนึ่งนะฮะ นั่นคือ Real Racing 3 ฮะ ส่วนเกมอื่นก็นะดูก็ลองเล่นดูแล้วก็คือกราฟิก 3D อาจจะแบบไม่ได้โหดมากแบบพวก Nova 3 Modern Combat พวกนี้มันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นเกมน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบนี้มันก็คือเล่นได้ปกตินะฮะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะมาลองอีกเกมหนึ่งนะฮะ คุณสังเกตไหมว่ามันจะกึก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 นิดๆเนี่ยตามสไตล์ของพวก 410 กับ 615 มันจะประมาณนี้แหละ นะ ไปแล้วฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งในเกมที่ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ I'm like your personal trainer ผมเอาอ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทัน นี่ฮะ เห็นจังหวะกระตุกนิดนึงเมื่อกี้ป่ะ กึกกึก นั่นแหละ สไตล์ Snap 410 กับ 615 เขาละประมาณนี้นะ เป็นเอกลักษณ์ของ CPU 2 รุ่นนี้เลยนะ ประมาณนี้ฮะ ก็จะเล่นเกมได้อยู่ประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับตัวของ VIVO Y35 นี่นะฮะ ตัวจุดเด่นจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกมันเหมือนเป็น business phone มากกว่านะฮะ คือจอดีนะ ทัชสกรีนดี ออกแบบมาดีนะฮะ แล้วก็เหลือเรื่องสุดท้ายเราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะฮะ นี่คือกล้องหน้านั่นเองนะฮะ ฮัลโหลนะฮะ ก็จะมีโหมดให้เล่นเยอะแยะเลยนะฮะ มีโหมด Face Beauty ด้วย เดี๋ยวนี้ก็จะมีปรับเป็นระบบนะฮะว่าจะเอาเท่าไหร่นะฮะ ดึงขึ้นมา 100 ฮะ 100 ปุ๊บเนี่ยหน้าดูก็จะเหมือนมะเขือยาวแล้วฮะ เนี่ยฮะ เก็บว่าหน้ายาวมาก ของจริงหน้าไม่ยาวแบบนี้นะฮะ นี่หน้ายาวมากนะฮะ แต่ตาเนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนนะฮะ ตามจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตามมาตามมาอย่างนั้นนะมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกนะ เอาสักกลางๆแล้วกัน อย่า beauty เยอะ อย่า beauty เยอะ เอาพอเหมาะนะ ประมาณสัก 30 ถึง 50 เนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ค่อนข้างดี แต่กล้องหน้าจะมีโหมด palm นะฮะ palm นี่ก็เนี่ยฮะ นี่ฮะก็จะถ่ายรูปให้เราแล้วฮะ โหมดนี้คุ้นๆไหมฮะ คุ้นๆไหมเหมือนยี่ห้อหนึ่งไหม นะฮะเหมือนยี่ห้อหนึ่งนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะมี gender detection นะฮะ gender นี่แปลว่าเพศฮะพอเขาสแกนแล้วปุ๊บรู้ทันทีว่านั่นคือแทยอนนี่ไงเพศหญิงขึ้นเลยเห็นไหม เขารู้ vivo ฉลาดไหมล่ะ นะฮะ photo size นะมีแบบ 16:9 ที่ทำได้เต็มจอเลยนะฮะฮัลโหลนะดูเต็มจอนะฮะที่เป็นแบบ 4:3 นะฮะโอเคหน่อยนะฮะก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะฮะอัดวิดีโอสูงสุดได้แบบ 720p นั่นเองฮะและมีโหมดที่ชื่อว่า Touch Capture นะฮะ Touch ก็คือแตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะถ่ายให้นั่นเองนะฮะตัวกล้องหน้าถือว่าโอเคนะฮะไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ไม่เหมือนตัวรุ่นเก่าจำไม่ได้รุ่นอะไรนะY28 ป่ะ Y28 ป่ะที่กล้องหน้ามันหน่วงๆจำไม่ได้แล้วนะฮะแล้วมีนี่ฮะกล้องหลังนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างใช้ได้นะฮะ นี่ฮะเห็นการโฟกัสไหมปึ๊บปึ๊บ นะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างภาพถ่ายจริงๆคือ vivo นี่กล้องเกิ้งอะไรเขาถือว่าค่อนข้างจะดีมากอยู่แล้วนะฮะนี่อยู่ไง ชัดมากดูดิโอ้โหไง ชัดเลยใช่ไหม นี่เราถ่ายตั้งไกลนะเห็นไหม นี่เลยนะฮะนี่คือ vivo ฮะจะประมาณนี้นะฮะก็เมื่อกี้รูปที่ถ่ายไว้นี่ก็ไปถ่ายมานะฮะก็ ให้กลางๆพอกลางคืนเนี่ยพอถ่ายกลางคืนปุ๊บเนี่ยตายนะฮะน็อกไปเลย นะฮะอันนี้เป็นกล้องหน้าของ vivo Y35 นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับรูปถ่ายเดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันอีกทีนึงเลยนะจ๊ะไป หลังจากดูตัวอย่างภาพถ่ายเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาดูโหมดอื่นๆนะฮะซึ่งทาง vivo ก็ยังจะมีโหมด Pro มาให้เราเหมือนเดิมนะฮะก็ปรับค่าชดเชยแสงนะฮะมี ISO นะฮะแบบ auto นะฮะ shutter speed นะฮะแล้วก็ white balance นะคุณจะเอากี่เหลืองกี่ฟ้าคุณก็เอาไปสินะฮะได้หมดนะฮะแล้วก็มีระยะการโฟกัสแบบ auto แบบ macro แล้วก็ระยะอันนั้นนะฮะตัวนี้ก็คือพวกช่างกล้องจะทราบอยู่แล้วมันคือคล้ายๆกับตัว เหมือนโฟกัสพวกกด9ช่องกด3ส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะถ้าใครเล่นกล้องจะรู้นะฮะแล้วก็ vivo จะมีตัววัดนะฮะว่ากล้องเราถืออยู่เนี่ยเอียงหรือเปล่านะฮะถ้าเราเอียงอยู่เนี่ยมันก็จะเลยเส้นมาดังนั้นพอเราถือตรงปุ๊บเนี่ยเส้นสีฟ้าก็จะตรงขึ้นมานะฮะประมาณนี้นะจ๊ะสับเรื่องของกล้องนะฮะแล้วปรับนี่ฮะได้หลายอย่างอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ ก็คือเลือกปรับทีละอันหนึ่งก็ยังได้นะฮะเป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับ vivo นะฮะแล้วมีโหมด Children โหมด Night โหมด Face Beauty Panorama นะฮะ ประมาณนี้โหมด HDR นะฮะ แล้วก็มีโหมดแบมือเหมือนกันนะฮะ palm นะฮะทางซ้ายแล้วมี Touch Capture นะฮะซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่าบางทียังโฟกัสไม่เสร็จเลยถ่ายแล้วนะฮะก็แล้วแต่คนใช้นะฮะก็แต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ GPS นั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง GPS ด้วยกันดีกว่าว่ามันจะพอใช้นำทางได้หรือเปล่าอย่างแรกเราอยากรู้เลยคือเราอยากรู้แน่ว่ามันมีเข็มทิศหรือเปล่าอู้เร็วมากให้กดปุ๊บมาเลยนะฮะ ตกใจมากฮะตกใจมาก ก็มีเข็มทิศนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเข็มทิศนี่ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะนำไปใช้นำทางได้ โดยที่มันจะทราบว่าทิศทางเราจะไปเนี่ยคือเราจะไปทางไหนนะฮะ ยังไงมีเข็มทิศย่อมดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว 100%นะจ๊ะ เรื่องของแบตเตอรี่ฮะ เรื่องสุดท้ายเราจะพูดกันก็คือถือว่าพอใช้ได้นะฮะ คืออยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ถึงขนาดหมดเร็วมาก แต่ก็ไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นนะ ยังให้เป็นเกณฑ์กลางๆ แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันคนถามว่าพี่ครับแล้ว 1 วันจะพอหรือเปล่าสำหรับนดุดมันพอทุกรุ่นนะฮะ ยกเว้นตัว Oppo R5 ที่ตอบเพจรัวๆทั้งวันจริงๆ อันนั้นไม่ไหวนะฮะ ก็มีที่ชาร์จ แต่ Oppo ก็มีชาร์จไวไง แต่ vivo ก็ไม่มีใช่ไหมแล้วแบตตัวนี้ก็จะอึดกว่า R5 นะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันเนาะเอาตัวนี้เขาฝากมาบอกว่าไม่รองรับ OTG ด้วยนะฮะ สรุปเลยดีกว่านะฮะ 8,990 เนี่ย คุณจะได้มือถือที่เรียกว่าเหมือนเป็น business phone สิ่งที่จะชอบก็คือตัวของวัสดุเนี่ยค่อนข้างดี งานประกอบดีมาก vivo นี่คืองานประกอบดี แล้วก็ตัวของจอออกแบบมาเนี่ยได้ถือได้กระชับมือและยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ เรื่องการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะ คือคุณจะเล่นเฟซเล่นอะไรเนี่ย ก็จะมีกระตุกบ้างไปบางครั้งนะครับเป็นเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของ Snapdragon 410 กับ 615 อยู่แล้ว ที่มันจะมีแบบกึกนิดนึงกึกนิดนึงนะเวลาเล่นเกมก็เช่นกันนะฮะ โดยรวมก็คือยังไหลๆอยู่นะ ถือว่าลื่นพอใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เลยมีอีกโหมดหนึ่งนะที่เป็นโหมดที่เขาชื่อว่า Air Unlock นะฮะ Air Unlock ก็คือคล้ายๆกับปัดด้านบนเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิดเครื่องให้เรา นี่ฮะ นี่คือโหมด Air Unlock ฮะ ก็คือเราเปิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามือของเราในปาดนะฮะปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกให้เรานะฮะ เป็น Air Unlock ของทาง vivo เขานะฮะ เป็นตัวของ Smart Motion นั่นเองนะฮะ อีกโหมดหนึ่งนะฮะหยุด Black Screen Glance นี่ก็คือเราจะต้องวางเครื่องไว้ก่อน อันนี้ต้องวางด้วยนะ อันนี้ปิดวางไว้ สมมุติเราอยากจะดูสถานะมันแล้วก็ปัดอย่างเงี้ย นี่ไงมาละมาละเห็นปะมาละมาละนะฮะ คือมันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งเนี่ยแล้วก็หายไปเห็นไหมคือมันต้องวางด้วยนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่มาแล้วเห็นไหมนี่เป็นไง เจ๋งมาล่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะหายไปเองอ๋อ อีกตัวหนึ่งนะก็คือการใช้การท้าสองครั้งนะฮะ แล้วหน้าจอเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมานะฮะ ตึ๊บตึ๊บนี่นะ นี่คือ vivo นั่นเอง ส่วนที่เหลือก็คงจะเป็นฟังก์ชันปกติที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะฮะสำหรับ vivo Y 35 ตัวนี้นะฮะ ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ออกมากลางๆที่บอกจอเนี่ยก็คือจริงๆทัชสกรีนคุณภาพดีมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการสีจอจัดๆเนี่ยอาจจะไม่ขนาดนั้น แต่มันไม่ได้แย่แน่นอน ระบบเสียงก็ดี กล้องอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะ คือเป็นมือถือกลางๆอ่ะ เหมือนที่เราพูดมาตลอด review เนาะ ยังไงก็หลายๆคนที่อยากได้รุ่นนี้นะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะที่ร้านป้าข้างบ้านนะ vivo เขาก็ขายอยู่ทั่วประเทศนะฮะเต็มไปหมดนะฮะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องลำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ vivo Y 35 นะฮะ ถือว่ากลางๆแล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า